ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดคอลเลกชันใหม่อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้หยิบเป็นเซตให้ดูเลยนะคะ ที่จริงเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ลูกค้าน่าจะเห็นนะใส่หลายรอบแล้วนะคะ เอาไปใส่ทั้งสีเลย สีม่วง สีดำ สีขาว แล้วก็สีแดง ปกติอะชุดเนี่ยจะใส่แค่ครั้งเดียวเนี่ยจะขายมือสอง แต่เสื้อแจ็คเก็ตเป็นอะไรที่แบบแนนไม่ขายเลย เพราะว่าแนนชอบมาก แล้วมันใส่ได้ตลอด ใส่ได้เรื่อยๆ อย่างเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้นะคะ เป็นงานซูเปอร์พรีเมียม ลูกค้าซื้อครั้งเดียวแล้วใส่ไปยาวๆได้เลย นี่นะคะ อันนี้แนนพับแขนนะ ถ้าใครแบบอยากจะปิดฝ่ามือก็แบบนี้ก็ได้ ไว้ใส่ทับเวลาเราไปฟิตเนส บางทีเราใส่แค่ sport bra หรือเสื้อมันโป๊นะคะ ก็แนะนำตอนนี้สีม่วงน่าจะมีแค่ SM นะคะ ส่วนสีดำขาวแดงน่าจะ S M L มั้งนะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองทักมาถามอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อน นี่วันนี้ที่อยากจะรีวิวนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลย ดีไซน์เก๋มาก ใส่สบาย รุ่นที่ขายก่อนหน้านี้แนนว่าใส่สบายแล้วนะ แต่อันนี้คือใส่สบายกว่า แต่ถ้าใครชอบเอวสูงมากอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะ เพราะว่ารุ่นนี้เอวสูงเลยสะดือประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าความสบายไม่ค่อยรัดกระชับแบบอึดอัด ก็คือแนะนำเลยมีความกระชับพอดีเนาะ ปกติคือแนนใส่เสื้อผ้าไซส์ S มันจะแบบรัดๆ แต่ว่าตัวนี้ก็คือรัดกระชับพอดี ใครที่หุ่นใกล้เคียงกับแนนรุ่นนี้สามารถใส่ S ได้เนาะ อันนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีม่วงอ่อนที่แนนใส่อยู่ตอนนี้ แล้วก็สีดำแล้วก็สีขาว ส่วนสีขาวลูกค้าจะถามว่ามันบางไหม คือด้วยความที่รุ่นนี้มันเป็นแบบสีขาวเลยนะ ไม่ใช่ขาวไอวอรี่หรือว่าขาวครีม คือแบบสีขาว แนะนำให้ใส่เป็นจีสติงสีเนื้อไร้ขอบ หรือว่าสีไข่มันจะช่วยแบบว่าได้ระดับหนึ่ง ก็คือเอาจริงๆมันก็ถามว่าบางไหมสีขาว ถ้าเราไม่จ้องจริงๆมันก็ไม่บาง เนาะ นั่นแหละ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นมีฟองน้ำเรียบร้อยแล้ว สามารถถอดเข้าออกได้ รุ่นนี้จะต่างกับ จากรุ่นอื่นก็คือมันจะมีเป็นดีไซน์แบบ C2 ที่จริงแนนเป็นคนไหล่กว้าง แล้วก็ต้นแขนข้างบนใหญ่ มันจะแบบว่าชอบอึดอัดช่วงต้นแขน แต่ตัวนี้คือตอบโจทย์ลูกค้าเห็นไหมว่ามันจะเหลืออีกตรงเนี้ย เนี่ยเหลือ เพราะฉะนั้นใครที่แบบไหล่กว้างหรือว่าต้นแขนใหญ่ก็คือตอบโจทย์เลย มีฟองน้ำเรียบร้อยแล้วสามารถถอดเข้าออกได้ เวลาเราเล่น หลังหรือว่าเล่นไหล่เงี้ยค่ะ เวลาเรายกดัมเบลคือมันล็อกดีมาก ฟองน้ำไม่เลื่อน ถ้ารุ่นอื่นที่เป็น เสื้อแขนสั้นมีฟองน้ำอะค่ะ มันจะเลื่อนเนาะ แต่เนี้ยก็คือ มีความแบบรัดกระชับแล้วก็ล็อกใต้รอบอก แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ไม่มียางยืดนะคะ จะเป็นผ้า แล้วเขาก็จะดีไซน์เย็บตะเข็บตรงนี้ค่ะ ให้มันล็อกหน้าอกเวลาเรากระโดดใส่วิ่งใส่แบบโยคะพิลาทิส หรือว่าวันไหนที่เราเล่นแขนเล่นไหล่เล่นหลังอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือกระชับได้ดี สรุปก็คือชอบมากๆอ่ะ แล้วก็จะด้านนอกอันนี้ก็จะเป็นแบบ เย็บติดนะคะเป็น C2 ด้านนอกเนาะแล้วก็เป็น sport bra ด้านในคือใส่ตัวเดียวจบลูกค้าไม่ต้องไปใส่ sport bra ด้านในนะคะ ชอบตรงดีไซน์แล้วก็ความใส่สบายนี่แหละอ่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เสียดายอ่ะได้มาแค่3สีกางเกงเอวสูงเลยสะดือขึ้นไปประมาณ 2-3 นิ้วนะคะเย็บเป้าสามเหลี่ยมเป็นผ้าลื่นๆผ้าไม่หนาแล้วก็ไม่บางมากแห้งเร็วแล้วก็ระบายเหงื่อได้ดีเป็นงานพรีเมียมนะคะแต่ก็ยังโปรโมชั่นได้อยู่นะด้านบนนะคะอันนี้ไม่ใช่ยางยืดหรือว่า อะไรเขาเรียกว่าเป็นเย็บตะเข็บปกติเพราะฉะนั้นไม่อึดอัดนะคะ แนนใส่ไซส์ S แนนสูง 161 น้ำหนัก 50 กิโลอก 31 นิ้วใต้รอบอก 27 นิ้วเอวคอด 25 สะโพก 36และใส่ไซส์ S นะคะอ่ะแนนเอวคอด 25 นะคะ ก็ยืดออกประมาณ 26 27 คือยืดสุด นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบอึดอัดมาก 27 เอาไซส์ M ก็ได้ค่ะอ่ะดูเป้าก่อนเนี่ยค่ะ น่ารักมากเป็นสีม่วงแบบม่วงอ่อนพาสเทลคือสวย love love จริงๆลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนแต่มีน้อยมากนะลูกค้ามีไม่เยอะ นี่ ปกติที่แนนเอามาขายมันจะไม่ค่อยมีเป็นดีไซน์แบบ C2 เนาะอันนี้ก็คือแบบ ชอบอ่ะแนนยืดให้ดูแล้วกัน เริ่มหอบแล้วค่ะทุกคน <laughs> นี่เห็นไหม เนี่ยใส่แบบยกได้เลยเดี๋ยวยืดให้ดูด้านหลัง คือยืดหยุ่นดีเวอร์อะ ชอบคือก่อนหน้านี้แนนขายที่เป็นเสื้อแขนสั้นมีฟองน้ำเนี่ยก็ว่าใส่ดีแล้วนะแต่ตัวนี้คือแบบใส่ดีไปอีก ดีในที่นี้หมายถึงว่าดีไซน์ความยืดหยุ่นความสบายแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพง <laughs> ไม่แพงนะถ้าได้คุณภาพขนาดนี้แนนว่าโอเคอะ เห็นไหมคือกระชับอะ กระโดดตบไปเลยจ้ะ เริ่มหอบละ ประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวยืดตรงสะโพกให้ดูอันนี้นะสะโพก37เห็นไหม เอ้ย36พูดผิดสะโพก36ก็คือประมาณสะโพก37ก็คือใส่ได้อะ ประมาณนี้นะคะ โอเค หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเอวสูงเลยสะดือขึ้นไปแค่2นิ้วนะคะ 2-3 นิ้วนะคะไม่เกินถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเอวจะอาจจะไม่สูงเท่าแต่ว่าถ้าความใส่สบายความกระชับความยืดหยุ่นก็คือตอบโจทย์เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะรุ่นนี้เป็นคอลเลกชันใหม่มีทั้งหมด3สี อาจจะแป๊บหนึ่ง มีสีม่วงที่นายใส่อยู่ตอนนี้นะคะและอีก2สีก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำลูกค้าสามารถเลือกไซส์เสื้อกับกางเกงคนละไซส์ได้แต่ขอไปสีเดียวกันนะคะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้แยกขายราคาลูกค้าใหม่นะคะ1เซต 1,390 บาทลูกค้าเก่าลดไปอีก100 บาทเหลือ 1,290 บาทแต่ ถ้าใครอยากประหยัดเงินนะคะ ช่วงนี้อะไรที่แบบโปรโมชั่นก็ต้องเอาไว้ก่อนนะคะ ก็สามารถซื้อเป็นโปรโมชั่นคะแบบได้นะคะโปรโมชั่น2เซต 2,000 บาทลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าคือราคาเท่ากันสินค้าที่ร้านเป็นสินค้าพร้อมส่งส่งฟรีทุกชิ้นนะคะเราส่งของทุกวันวันอาทิตย์เราก็ส่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจง่ายมากไปที่หน้าโปรไฟล์ Instagram นะคะกดลิงก์ add ไลน์มาได้เลยหรือถ้าใครมาจาก TikTok นะคะ ก็สามารถส่งมาทางข้อความ หรือส่งมาทาง Facebook Thai Girl Fitness ก็ได้ เดี๋ยว TikTok เนี่ยจะลองใส่ลิงก์สินค้าให้เนาะเผื่อลูกค้าจะได้แบบซื้อง่ายขึ้น เพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบลูกค้า TikTok อ่ะแบบดุเดือดมากมาเยอะกว่า Instagram แล้วเพราะว่าลูกค้าจริงๆอ่ะลูกค้าหลักเนี่ยจะอยู่ที่ Instagram แต่เดี๋ยวนี้คือลูกค้าใหม่ๆมาจาก TikTok เยอะ เพราะฉะนั้นเพื่อการที่ให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าง่ายขึ้นเดี๋ยวนะจะใส่ลิงก์ใน TikTok ให้นะคะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ